ขอต้อนรับเข้าสู่ Nissan Intelligent Choice ต้อง Emperor นะครับ แล้ววันนี้นะครับพิเศษที่นะครับนอกจากเป็นวันที่ดีแล้วนะครับ ยังเป็นที่ Sylphy พังงาดครับผม Sylphy หนึ่งจุดหก V นะครับ หรือ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ตัวนี้ เราจัดแคมเปญพิเศษนะจ๊ะ เดี๋ยวผมบอกของบอกท้ายคลิปนะสำหรับตัวแคมเปญนะครับ บอกเลยว่าพิเศษจริงๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จัก Sylphy ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง หนึ่งจุดหก V คันนี้ให้มากขึ้นนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่า detail อะไรบ้างครับ ครับผมภายนอกรถนะครับอย่างแรกนะครับ ฝากระโปรงรถเขานะครับ ค่อนข้างจะ body shape ยังไม่แน่นมาก ยังไม่มีแบบว่าโฉบเฉี่ยวมากมายนะครับ เพราะในส่วนเว้าของเขาเนี่ยจะมีอยู่แค่โซนนี้ นี่ตรงนี้เองนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ทำให้รู้นะครับว่าเหมือนมันคือ Sylphy นะครับ เพราะตัว Minor Change เนี่ยยังไม่ออกมา Sylphy กับ Almera นะครับผมก็จะต่างกันนะครับในตอนนี้นะ แต่ในยุคที่ยังไม่ Minor Change นะครับยังเหมือนกันราวโอ้โหราวแกะครับคือเหมือนกันจริงๆนะครับผมก็ในดีไซน์ครับไฟคู่หน้านะครับเหมือนตาอินทรีนะครับตาเขาจะโฉบเฉี่ยวดีไซน์ให้ดูสปอร์ตนะครับไฟฮาโลเจนพร้อมกระจังหน้านะครับที่ตรงนี้เป็นดำเงานะครับ และตรงนี้ครับเป็นโครเมียมนะจ๊ะมีไฟตัดหมอกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขอบยางกันบ้างนะครับ ขอบยางของ Nissan SYLPHY คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า ยางเนี่ยไม่ได้เก่ามากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้อีกนานนะครับ เนื่องจากที่ผมบอกไม่เก่ามากเพราะอยู่ที่คุณภาพของยางนะยางไม่ใช่ยางกะโหลกกะลาครับยางของ Bridgestone นะครับและที่สำคัญนะครับ แก้มยางข้างๆนะครับยังมีดอกอยู่นะครับ ตัวยางนะครับความหนาของยางก็โอเคมาตรฐานนะครับ ในตัวของขอบเนี่ยอยู่ที่ขอบ สิบหก นะครับผมตัวแม็กนะครับผมก็เป็นสีเงินด้านนะครับ จะเห็นดูว่าสกปรกนิดหน่อย เพราะตอนนี้เราไม่ได้เก็บในส่วนของ detail มันเลยนะครับ นั่นก็คือไม่ได้ลายนะครับ ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆนะจ๊ะอ่ะแต่ในตัวของคาลิเปอร์เบรกและดิสเบรกเขาเนี่ยก็ยังสวยอยู่นะครับ ยังไม่ขึ้นเขาเรียกว่ายังไม่เป็นสนิมมากมายนักนะครับผมเพราะเจ้าของเก่าก็ดูแลรถดีนะครับ ซูมจากเบ้าโช้คครับ ตัวฝุ่นของโคลนเนี่ยมันค่อนข้างจะเปิดเยอะ แต่ถ้าล้างออกมาเนี่ยเบ้าโช้คสีดำนะครับ ตัวขอบมันเนี่ยดูง่ายๆครับ ไม่มีสนิมและต้องไม่บุบนี่คือรถนิสสัน used car ที่คุณภาพดีมากๆนะครับอ่ะผมจะพูดตรงๆเลยว่าคันนี้มาตรฐานถ้าเป็นนิสสัน used car คือเป็นมาตรฐานที่โคตรดี เนื่องจากเป็นรถของผู้บริหารนะครับ จากทางนิสสันมอเตอร์เลยนะจ๊ะคันนี้คือการันตีต่างๆ นี่คือก็ perfect และรถปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหลังรถกันบ้างนะครับ ก็ชุดแต่งนะครับผมของตัว Sylphy คันนี้เนี่ยผมประทับใจมากเนื่องจากมีตรงนี้นะครับเหมือนปีกนกนะครับผมทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นนะครับแล้วตัวโลโก้ Sylphy เนี่ยเป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับช่วงหลังเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับไฟเป็นฮาโลเจนแต่โฉบเฉี่ยวนะครับตาไฟเป็นตาที่ใหญ่นะครับทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นบนท้องถนนนะครับต่อให้รถคันยังไม่เป็นตัว minor change นะครับแต่ก็กินกันไม่ลงนะครับและที่สำคัญนะครับตัวไฟก็ยังดูทันสมัยอยู่ครับนะ ผมพูดขนาดนี้ตอบโจทย์ในราคาที่ย่อมเยา ต้องบอกว่าย่อมเยามากๆในราคา Sylphy คันนี้คือถูกมากๆนะครับจากป้ายแดงนะอ่าต่อไปครับก็เป็นส่วนสเกิร์ตข้างล่างนะครับชุดแต่งทั้งหมดนะครับไม่ได้มาจากอ่าข้างนอกหรือภายนอกเลยนะครับชุดแต่งเนี่ยมันมาจากโรงงานนะครับโดยตรงเลยนะครับชุดแต่งเป็นชุดแต่งของตัว Sylphy นะครับเห็นแล้วต้องประทับใจแน่นอนนะครับเพราะว่า สวยนะครับดีไซน์ทำให้รถเนี่ย ตูดมันอะมันจะเด่น อ่ะบางคันเนี่ยมันจะเด่นไม่เหมือนกันนะครับ Sylphy เนี่ยดูง่ายๆตูดจะอ้วนแล้วอวบครับ ดีไซน์เขาเป็นแบบนี้นะครับเป็นจุดขายของ Sylphy เลยนะจ๊ะโอเคครับในส่วนของข้างหลังนะครับวิธีการเปิดนะครับผมกุญแจอยู่กับตัวหรือไม่ก็เปิดจากภายในรถได้นะครับจะอยู่ทางขวาของพวงมาลัยนะครับข้างล่างนะจ๊ะ กดสวิตช์ตรงนี้นะครับถ้าเปิดหลังรถกุญแจต้องอยู่กับตัวนะครับแค่นี้เองนะครับ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยมันให้ตัวเชือกนะครับไว้เก็บของนะครับว่าจะเป็นของกระจุกกระจิกอะไรเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะก็สามารถเก็บมาตรงนี้ได้นะครับ และท้ายของเขาเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะครับ เนื่องจากนะครับตูดเขาเป็นตูดที่ใหญ่นะครับในทรงของโมเดลหลังเขานะครับตรงนี้เก็บของได้เต็มที่นะครับส่วนของข้างล่างเนี่ย ก็มาพร้อมในส่วนของยางอะไหล่นะครับแม่แรงนะครับก็มีครบให้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะนี่คือข้างหลัง Sylphy นะครับแล้วจากภายในรถเนี่ยมีประตูกล <laughs> ประตูกลเนี่ยสามารถเปิดจากข้างหน้าได้ นะครับเปิดจาก แถวที่สองนะครับจะอยู่คอนโซลกลางเลยนะครับดึงเบาะปั๊บกดเปิดได้นะจ๊ะนี่คือเสน่ห์ของเขานะครับ Sylphy เดี๋ยวเรานะครับไปดูในส่วนของ detail รายละเอียดเพิ่มเติมภายในรถกันดีกว่า ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไปดูเลยครับ ครับผมนี่คือภายในของ Sylphy นะครับอย่างแรกครับข้างประตูเขานะครับก็จะมีหนังนะครับที่หุ้มในส่วนของพลาสติกอยู่นะครับตรงนี้พลาสติกแต่ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับแล้วมาพร้อมลายไม้นะครับที่ทำให้มีความ luxury เบาๆนะจ๊ะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับในตัวที่เปิดนะครับในส่วนของประตูข้างเนี่ยก็ยังเก๋อีกด้วยนะครับกดนะครับส่วนของปุ่มกดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจงกระจกนะครับเป็นไฟฟ้านะง่ายๆครับคันนี้เป็น Engine Start นะครับวิธี Start นะครับเหยียบเบรกและ Start ครับ นี่ตัวพวงมาลัยมันก็จะคลายออกครับ เห็นไหม พวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับผมมีระบบในการ control ในส่วนของ เอ็ม พี สาม ได้นะครับ เปิดลดเสียงเพิ่มเสียงนี่ก็กดได้ง่ายๆตรงนี้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้านนะครับ และที่สำคัญไมค์ของ Sylphy เนี่ยผมชอบมากไมค์เนี่ยอารมณ์เหมือนอ่าเจ้าเพื่อนร่วมค่ายแบบใกล้ๆกันนั่นคือตัว H แบรนด์ตัว H นั่นเองนะครับแอคแอคที่แอคเรานั่นเองนะครับไมค์เขาจะเหมือนพี่แอคในตัวปีประมาณ สองพันสิบหก ประมาณนี้ปีเก่าๆอะครับผมไม่เก่ามากนะ เป็นปีก่อนที่จะเป็น minor change นะครับ ในตัวนั้นคือเนี่ยไมค์จะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับผมอย่างที่ที่จะเป็นตัวที่ไม่ใช่ไมค์ดิจิตอลนะพูดอย่างนี้ดีกว่า ไมค์ซ้ายกับไมค์ขวานะครับเป็น gain นะครับเนี่ยเป็นไมค์สปอร์ตนะครับตัวไมค์สปอร์ตเนี่ยดูง่ายๆ ตัวเข็มนะครับกับตัวไมค์นะครับ จะไม่เหมือนกันส่วนซ้ายเนี่ยเข็มจะไม่เหมือนกับตัวเข็มขวานะถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ ซ้ายอัตราเร่งขวาความเร็วครับ ตัวความเร็วเนี่ยในตัวของขีดเนี่ยเขาทำออกมาให้ความสปอร์ตมากๆ นี่คือไมค์สปอร์ตนะครับ ไมค์เกน้ำมันก็ยังเป็นเข็มนะครับเป็นไมค์เกส่วนค่าดิจิตอลเนี่ยจะบอกถึงวิ่งไปกี่โลนะครับ น้ำมันเนี่ยสามารถวิ่งได้อีกกี่โลนะครับ อุณหภูมิของตัวรถนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ option ต่างๆ ภายในรถนะครับ ที่อาจจะเป็นตัว safety อะไรต่างๆ เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งประตูไม่ปิดนะคือมันก็โชว์นะครับ เราเห็นได้ง่าย ๆนะครับผม ส่วนทางขวาเนี่ยก็จะเป็นระบบที่มันจะเกี่ยวกับตรงนี้นั่นแหละนะ ตัวนี้นะครับก็คือตัวที่มันปรับลดแสงต่างๆ จากค่าหน้าจอดิจิตอลเองนะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ เหมือนกันผมรีวิวบ่อยแล้วสำหรับตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ปรับนะครับ เปิดปิดในส่วนของหูกระจกได้นะครับ ปรับ auto ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นไฟนะครับ เกี่ยวกับตัวไฟข้างหน้าเลย สามารถปรับระดับได้นะจ๊ะ มีโหมดกันลื่นหลังรถครับ เปิดตรงนี้นะจ๊ะ ครับผมในส่วนของคอนโซลรถนะครับ คันนี้นะครับ คอนโซลเขาดีไซน์ออกมานะครับ ตรงนี้เป็นหนังหนังหมดเลยนะครับ ผมส่วนตรงนี้เป็นพลาสติก แต่ลายเนี่ยลายเดียวกัน แต่เนี้ยเป็นยางนะครับอ่าเป็นที่บอกว่าเป็นหนังเนี่ยคือลายเนี่ยลายทั้งสองอันเนี่ยมันเป็นหนัง แต่วัสดุที่อยู่ข้างในเนี่ยต่างกัน ตรงนี้นะครับที่จะเขียนว่า เอส อาร์ เอส Airbag เนี่ยตรงนี้เป็นยาง ส่วนตรงนี้ดีดนิ้วก็รู้ละเป็นพลาสติกนะครับผม ส่วนของแอร์นะครับ Standard นะครับมีทั้งหมด สี่ รูเหมือนเคยนะครับ ปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้ปกตินะครับ ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบ องศาเนาะโอเค ในส่วนของกระจกนะครับ สามารถปรับระดับการมองได้นะครับ กดลงนะครับ กระจกก็จะเหมือนว่าตีพับลงมาให้เห็น ในส่วนของมุมล่างได้ชัดกว่าสำหรับใครนะครับที่เป็นคนตัวสูงนะครับ ตรงนี้ก็โอเคนะว่าส่วนสูงด้วยนะครับ แต่นี่ก็คือโอเคเลยนะครับ ปรับระดับไว้นะครับ ประมาณสุดประมาณนี้ของผมอ่าในส่วนของคอนโซลก็ประมาณนี้นะครับแอร์แบ็กของคันนี้นะครับผมมีคู่หน้านะครับสองคู่นั่นเองซ้ายกับขวาตรงพวงมาลัยกับตัวคนนั่งทางซ้ายนะครับ ก็ถือว่าครอบคลุมดีนะครับ ในส่วนของตัวแอร์แอร์เป็นแบบ Duo อีกแล้วนะครับ ปรับค่าอุณหภูมิต่างกันได้ แต่ตัวพัดลมคือตัวเดียวกันนะ และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีที่เก็บเหรียญ อคือผมมาเรียกที่เก็บเหรียญว่าผมชอบเก็บเหรียญนะครับครับผมในส่วนของ power outlet นะครับผมในส่วนนี้ให้กำลังไฟเนี่ยคือ สิบสอง โวลต์นะครับหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นั่นเองนะครับคือก็ให้กำลังไฟตามมาตรฐานของตัวรถยนต์ทุกคันนั่นแหละแต่ก็ถือว่าให้โอ้คุ้มนะครับและตัวเป็น power outlet เนี่ยคือยังไงก็แรงแน่นอนนะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็นในส่วนของเกียร์เกียร์คันนี้ไม่มี paddle shift ไม่มีอะไรเลยนะครับเกียร์นะครับมี แอล ดี เท่านั้นเองที่ไว้เล่นได้ขับได้นะครับอ่า ส่วนต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของที่เก็บของนะครับที่เก็บของเขาก็จะไม่ค่อยอ่าค่อนข้างจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับในส่วนของ ตรงพนักพิงแขนผมเรียกแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็ให้น้อยนะครับต้องพูดตรงๆว่าให้น้อยแต่ให้ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ชาร์จนะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เยอะค่อนข้างจะกว้างนะครับอ่าครับผมในส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของเบาะเบาะนะครับผมบอกเลยว่าเบาะอ่ะเป็นเบาะที่ดีมากๆนะครับสภาพโคตรกริปนะครับไม่มีรอยตำหนินะครับแม้แต่รอยด่างยังไม่มีเลยนะครับสำหรับ Sylphy คันนี้ สำหรับเบาะนะครับเป็นลายปะจุดเป็นหนังแท้นะครับเบาะเป็นเบาะ manual นะครับเป็นเบาะสุขภาพนั่งสบายแน่นอนครับผมนั่งเนี่ยแทบจะหลับเลยนะครับตอนนี้ก็ฝนตกพรำๆนิดนึงด้วยนะครับบวกกับรถที่เบาะดีแบบนี้โอ้โหน่านอนมากๆครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของข้างหลังดีกว่าว่าเป็นรูปแบบไหนกว้างไหมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่อเมร่าขึ้นไปเนี่ยถ้าเป็น Sylphy เนี่ยหลังเนี่ยต้องกว้างถูกไหมเพราะว่าผมก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปเราว่าเป็นรถที่โมเดลนะครับช่วงท้ายเนี่ยอวบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับครับผมในส่วนของข้างหลังนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับในส่วนหัวผมกับเพดานห่างกันมากผมนะครับเป็นผู้ชายที่สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็เหลือๆเลยนะครับผมว่านะครับคนที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็สามารถนั่งได้ก็เพียงท่านทำแบบนี้ นะครับ เหลือเยอะมากๆนะครับและในส่วนต่อไปครับเป็นในส่วนของแอร์ข้างหลังเนี่ยมีแอร์ให้สองตัวนะครับแอร์จะอยู่ที่ช่วงล่างนะครับของเข่านะครับเสมอเข่าเลยก็ว่าได้ถ้าเราเอาขายืดออกไปนะครับแล้วเบาะข้างหลังเขาเนี่ยผมบอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะครับใครที่ต้องการหารถที่คนหลังเนี่ยนั่งสบายนะครับหรือว่าเป็นรถที่มีคนขับรถอย่างเดียวแล้วเราเนี่ยนั่งไปเที่ยวนั่งไปไหนเนี่ย Sylphy เป็นคันที่นั่งสบายมากๆนะครับบอกไว้ก่อน นี่ครับประตูกล ประตูกลของเราก็จะมีที่วางน้ำให้นะครับแล้วก็มือที่วางแบบโหสบายอะ่ะ บอกเลยว่าสบายมากๆแล้วตรงเนี้ยแค่ดึงเชือกนะครับ คุณก็สามารถเปิดที่จะหยิบของในส่วนของหลังรถได้หรือเอาของภายในโซนกลางรถนะครับเก็บไปที่หลังรถได้เป็นไงครับสะดวกไหมครับผมตอบได้เลยว่าสะดวกจริงๆครับ และข้างหลังเนี่ยก็มี safety belt ให้ถึง สาม ตัว นะครับ เพราะฉะนั้นรับรองได้ว่าข้างหลังเนี่ยก็มีความปลอดภัยค่อนข้างจะสูงนะครับ ไม่ต่างจากข้างหน้าเลย นั่งตรงไหนก็ปลอดภัยต้อง Nissan SYLPHY ครับ ครับผมในส่วนแคมเปญพิเศษของคันนี้นะครับ ผมขอบอกอย่างแรกก่อน โปรโมชั่นของคันนี้นะครับ ฟรีในส่วนของพรบผ่อนได้นานถึง เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ หรือ เจ็ดสิบสอง เดือน และยังไม่พอไปเท่านั้นครับ เรายังมีในส่วนของการฟรี door to door ส่งถึงบ้านส่งถึงที่ปลอดเชื้อโควิดแน่นอนครับ เพราะว่าทางเราเนี่ย รับรองว่าตอนที่ก่อนจะส่งเราฆ่าเชื้อในขณะที่เอาไปส่งและหลังที่จะเอารถให้ลูกค้าเนี่ยเราฆ่าเชื้อเหมือนกันนะครับและยังไม่พอเท่านั้นครับ ทางเราเนี่ยมีบริการพิเศษถ่ายน้ำมันเครื่อง ดูแลรอบคันและที่สำคัญเคลือบแก้วให้ฟรีด้วยนะจ๊ะ มูลค่าสูงถึง หมื่น บาท เอาไปเลยผมให้ฟรีๆ ในการตรวจสอบ inspection เนี่ยเราตรวจสอบให้ด้วยนะครับผมฟรี นะครับรับรองว่ารถคันนี้จะเป็นรถที่สภาพป้ายแดงสุดๆ ให้กับคุณลูกค้าครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมแคมเปญนี้บอกเลยว่าจัดเต็มๆนะครับ ออกรถนะครับ Nissan SYLPHY หนึ่งจุดหก V คันนี้นะครับ มีสิทธิ์ลุ้นรับมอไซค์โคมดิเทคนิก้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะจ๊ะ เป็นมอไซค์คลาสสิกสีดำนะครับ เจ้าเสือดำของเรานะครับผมโคมดิสวยงามมากๆนะครับ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ ยังมาในส่วนของ Extend Warranty นะครับผม รถเนี่ยสภาพป้ายแดงเนี่ยครับมันจะมีฟรีในส่วนของ warranty มาให้นะครับ warranty ของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ สาม ปี หนึ่งแสนโลใช่ไหมครับ แต่รถคันนี้มันเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ มันยังไม่หมด warranty แต่ถ้าเกิดว่า Sylphy คันนี้หมดอ่ะเรายินดีจะช่วยในส่วนของ warranty แบบฟรีๆเลย ให้ warranty แบบฟรีๆว่างั้นเถอะ ใน warranty เนี้ยเงื่อนไขจะอยู่ที่ หนึ่ง ปี สองหมื่น โลครับ เป็นไงครับผม ต่อให้ warranty คุณหมด เราก็ต่อ warranty ให้คุณฟรีๆ และที่สำคัญครับ เข้าสู่นิสสันได้ทั่วประเทศนะครับผม เป็นไงครับสำหรับ Extend Warranty ของเรา ครอบคลุมในส่วนของการดูแลรักษารถเป็นไงครับนิสสัน used car ต้องแบบนี้ และคันนี้เป็นสภาพป้ายแดงสุดๆ ไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะครับผม โดยราคานะครับอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน สี่หกเจ็ด เป็นไงครับ เลขสวยๆนะครับ จากราคาป้ายแดงเนี่ยหูหายเป็นหูหายโคตรๆต้องบอกใครที่ชอบ Sylphy รู้อยู่แล้วนะครับ ราคา Sylphy ค่อนข้างจะโดดมากๆนะครับผม และที่สำคัญเรามีแคมเปญพิเศษมากมายสำหรับใครนะครับที่ไม่มาถึงโชว์รูมนะครับ สามารถเข้าไปดูในสต็อกของเราได้นะครับ ในสต็อกแฟนเพจ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ เพจ Facebook ของเรานั่นเองนะครับ หรือใครนะครับอยากจะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ครับ สี่หนึ่งสาม สี่สี่ สี่ หก นะครับ จะมี call center ของทาง Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับ คอยรับสายและให้คำปรึกษาต่างๆ นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ยังไม่หมดไปเท่านี้ ใครที่อยากจะขายรถกับเราเนี่ยมาเลยมาเลย หรืออยากจะเทรดรถก็มาเลยครับ ทางเรายินดีรับรถนิสสัน used car ทุกรุ่นนะครับผมรับรองว่าเราให้ราคาดีและสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปด้วยครับ พร้อมจบที่เดียวนะครับผมมาได้เลย ติดไฟแนนซ์อยู่ถ้ารถคุณดีจริงเอามาครับ ทางบริษัทนะครับจะปิดในส่วนของไฟแนนซ์ให้ด้วย และไม่มีส่วนต่างให้คุณด้วยครับผมเป็นไงครอบคลุมทุกอย่างคุณอยากได้รถมือสองนิสสัน used car คุณภาพดี คุณเอารถของคุณมาเทรดหรือมาขายกับทางเราก็ได้ถูกไหมครับอ่าถือว่าครอบคลุมมากๆ ย้ำอีกรอบนะครับ ยินดีรับ ใครที่สนใจอยากจะขายรถหรือเทรดรถครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ครับ สาม หก หก เจ็ด สี่ ห้า สอง ครับ เบอร์นี้ไม่ใช่ผมไม่ใช่เซลล์นะครับ แต่จะเป็นผู้บริหารของเราครับ คุณฉัตรชัยรับรองว่าคุณฉัตรชัยเนี่ยลงมารับซื้อรถด้วยตัวเองเนี่ยไม่มีการโอนลอยแน่นอน โอนเงินจริง โอนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปต้อง Nissan Intelligent Choice Emperor ครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็โหกินเวลามานานแล้ว อธิบายหมดแล้วนะครับผมสำหรับแคมเปญพิเศษดีๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ เพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆ รถดีๆ แบบนี้อีกสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.